หนึ่งครับหนึ่งสองสามครับเดี๋ยวขออีกรูปนะครับ ครับผมหนึ่งสองสามขอบคุณครับ สามครับเดี๋ยวขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ ด้านนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวนะครับนับสามยิ้มนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับเดี๋ยวขออีกรูปนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ โอเคนะครับนับสามยิ้มนะครับหนึ่งสองสามครับเดี๋ยวขออีกรูปนะครับครับผมหนึ่งสองสามครับ โอเคนะครับ ครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวขออีกรูปนะครับ ครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาเนี่ยมาหมดเลยครอบครัวเรา
สองสามครับเดี๋ยวขออีกรูปนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
มาเร็วมาเร็ว อีมาลูกมาเร็วหลาน
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยนะครับ มีไหม ครับ โอเคนะครับนับสามยิ้มนะครับผมนับสามยิ้มนะครับครับหนึ่งสองสามครับอีกรูปนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ เห็นนะครับรบกวนชิดหนึ่งสองสามครับไปขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับเฮใช่ไหมครับอีกรูปนะอีกรูปนะ ครับครับผมหนึ่งสองสามเฮ โอเคขอบคุณครับ ครับหนึ่งสองสามครับไปขออีกรูปนะครับครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ พอครับพอครับรบกวนชิดกันนิดนึงนะครับครับผมขอบคุณครับ พุงไม่ต้องบิดครับพุงไม่ต้องบิดพุงไม่ต้องชิดครับพุงอยู่เฉยๆครับ พุงอยู่เฉยๆครับโอเค นะครับนับสามยิ้มนะครับครับผมหนึ่งสองสามครับจะขออีกรูปนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ เห็นนะครับนับสามยิ้มนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับขออีกรูปนะครับครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ 1 2 3ครับขออีกรูปนะครับเช็คไม่ต้องเอียงนะครับ ครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ โอเคนะครับนับ3ยิ้มนะครับครับ1 2อุ้ยหัวจะทิ่ม เก็บก่อนก็ได้ครับ นะสักครู่นะครับ ครับ1 2 3ครับไปขออีกรูปนะครับ ครับ1 2 3ขอบคุณครับ โอเคนะครับ นับ3ยิ้มนะครับครับ1 2 3ครับจะขออีกรูปนะครับ ครับผมครับ1 2 3ขอบคุณครับ ครับ1 2 3ครับจะขออีกรูปนะครับ ครับผมครับ1 2 3ขอบคุณครับ ครับ1 2 3ครับจะขออีกรูปนะครับ รูปนะครับครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ2 3ครับจะขออีกรูปนะครับ ครับผม1 2 3ขอบคุณครับ ครับ1 2 3ครับขออีกรูปนะครับ1 2 3โอเค เชิญได้เลยนะครับแขกผู้มีเกียรติครับ ครับครับ1 2 3ครับจะขออีกรูปนะครับขออีกรูปนะครับ ครับผมครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพงเลื่อนไปด้านนี้นิดนึงนะครับพงครับ ได้แล้วได้แล้วเชงเลื่อนไปพงนิดนึงโอเคได้แล้วครับได้แล้วครับไม่ต้องเบียดกันนะยืนสบายสบาย ไม่ต้องโค้งนะครับยืนเฉยๆเลยนะครับยืนด้านนี้ไม่ต้องโค้งครับ ลดด้านหลังไปเลยไม่ต้องโค้งไม่ต้อง2 3ครับจะขออีกรูปนะครับครับ1 2 3ช่วยชูมือเฮได้ไหมครับไหวไหมครับ รอ โอเคนะครับพร้อมนะครับ1เดี๋ยวนะครับ1 2 3เฮ ขอบคุณครับ ครับนับสามยิ้มนะครับ1 2 3ครับไปขออีกรูปนะครับ ครับผม1 2 3ขอบคุณครับ นะครับนับสามยิ้มนะครับครับ1 2 3ครับไปขออีกรูปนะครับ ครับผม1 2 3ขอบคุณครับ ไปเข้าไปเลย โอเคนะครับนับสามยิ้มนะครับ ครับ1 2 3ครับไปขออีกรูปนะครับ ช่วยเฮนิดนึงนะอย่างนี้ก็ได้นะครับครับ1 2 3เฮขอบคุณครับ
จะเข้ายังอ่ะ
เชิญด้านนี้ท่านหนึ่งนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับเชิญได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วครับ รบกวนซ้อนไหล่ชิดกันนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ พร้อมนะครับนับสามยิ้มนะครับครับ1 2 3ครับจะขออีกรูปนะครับครับ1 2 3ครับช่วยเฮนิดนึงได้ไหมครับนับสามนะครับพร้อมนะครับครับ1 2 3เฮ ขอบคุณครับ ครับนับสามยิ้มนะครับ ครับ1 2 3ครับไปขออีกรูปนะครับ ครับ1 2 3ขอบคุณครับ โอเคนับสามยิ้มนะครับ ครับ1 2 3ครับไปขออีกรูปนะครับเฮหน่อยนะครับ1 2 3เฮ ขอบคุณจ้า สามยิ้มนะครับครับ1 2 3ครับจะขออีกรูปนะครับ ครับผม1 2 3ครับขอบคุณครับ2 3ครับไปขออีกรูปนะครับ นับสามยิ้มนะครับ1เดี๋ยวนะครับ ครับ1 2 3ครับไปขออีกรูปนะครับ ครับผม1 2 3ขอบคุณครับ ลงล่างครับลงล่างเพียงบิดตัวลง ครับ1 2 3ครับจะขออีกรูปนะครับ ครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ เหมือนนี่มันผล F4 ออกมาแล้วนะเนี่ย ครับแล้วควรอาจจะต้องซ้อนไหล่กันนิดนึงนะครับซ้อนไหล่กันนิดนึง ครับผม ด้านนี้ออกมาได้นะครับ ครับพร้อมได้แล้วครับได้แล้วครับ โอเคครับพร้อมครับ นับ3ยิ้มนะครับ1 2 3ครับจะขออีกรูปนะครับ